ทางจาก Koh Kong ไป Thamoda ที่ขับมาเมื่อวานก็แวะกลางทางนะครับ ตรงค่ายทหาร ก็วิวด้านนู้นก็จะเป็นทะเล อ่าวไทย
ฟ้าและท้องทะเลกับลมนั้นมีอยู่
ตรงไม้รูดเห็นเกาะกูดเกาะช้างนะครับ ส่วนวันนี้ตื่นเช้ามา เรามาดูทะเลเขมรฝั่งนี้กันบ้างก็
แต่ใครจะรู
จะเห็นเป็นทะเลหมอกนะครับ
้
ทะเล
จะรู้ว่ามีอะไรในใจฉัน
หมอกสวยงาม เนี่ยครับข้างหลังผม จากจุดตรงเนี้ยเราโชคดีมากเลยมาเจอโดยบังเอิญคือเห็นทะเลสองฝั่ง
จะมีอะไรไว้ให้กัน
ทะเลแท้ๆ
ก็คงจะมีตะวันที่สดใส
กับทะเลหมอก ผมว่าสวยดีนะครับ
ก็คงมีเดือนและดาวดวงนั้นที่เธอฝันใฝ่ ฟ้าและท้องทะเลกับลมนั้นรู้อยู่ และเธอก็รู้ว่ามีแต่เธอในใจฉัน จะเก็บเอาความห่วงใยไว้ให้กัน เก็บเอาคืนและวันที่ดีไว้ เก็บเอาเดือนและดาวดวงนั้นที่เธอฝันใฝ่ มาให้เธอ จะรักเพียงเธอ และพร้อมจะทำให้เธอสดใส